ฮึพี่น้องเลยเนาะปบาทเปิดภาพมาันไฟลูกโบ๊าบอยู่พี่น้องเห็นเหตุอย่างเด้อบาทนี่เนาะฮะพี่น้องเลยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าพ่อแม่พี่น้องบัตรสุขสุกคนเพราะว่าชีวิตในและกต่างประเทศพี่น้องเลยมื้อนี้บ่เตียงกับท่านได้ครับเนาะมาหาทั้งอ่าเอาเคหรือว่าเอานั่นแหละมาให้แม่น้องมวยกับน้องมวยอ่าก็เลยน่า เห็นบ่บ่พัดพี่น้องเลยจะเห็ดไปชังลูกบวบอยู่เนาะไปเบิ่งเล้าก่อนพี่น้องเลยอ่าบ่เป็นลักเผาป้าบ่เนี่ได้ไรอันนี้พี่น้องเลยป้าโทูอ่าไปลึกพิโลอีเด้นี่คำเมื่อตื่นตาอะไรยังมุระยุทธ์ประยอนเนาะเอาลีโลพี่น้องเลยสบายดีเด้อบ่พัดเด้อสบายดีบ่เตียงป้าโทเห็ดในไรอันนี้ลูกบวบอยู่จูดไปแนบบ่เตียงหวานอย่างั่วอืม จะเห็นนานพักกันบ่แม่นป๊บโตน้องไอ้เอาอีดีโลอันนี้เอาเลึอกพะโล่ดีเนาะปาโตก้าพอดีแบบช่วงย่ำแรงนะบ่เทียงแบบอากาศมันเย็นๆแน่แม่นเมนโดยอ่าเรียบร้อยแล้วหัวเนาะโดยอ๋อโตผิวลองไอ้ไปเอาไม้ไม้ใช้ใบว่าใช่ขอไม้ใส้บ้านน้ำเพื้นบ่เทียงนีแดดนี่นอนดีโลอ๋อ อ่ะี่น้องเลยถ้าดได้กินเนาะเขาเขาหน้ามนใช่ไหมเนาะย่างบนเตียงโอ้ยนัก,กับมาตะยูขี่สลามอืมนี่ยังกินแรงมั้ยนี่อ่าทางเป่าบุญเพื่อซื้อปลาเผาใหม่ชุดหนึ่งอืมเลยได้น้ำกันไปเลยบอเดยอ่าไปนองเลยรบนเตียงกับอ่าบผื่อซื้อยังคือแต่ปลาเผาคือกันพี่น้องเลยโดยอ่าย่าและใส่ประผัดได้แล้วเมื่อละ ตั้งใจอยู่ตั้งใจชื่อมาฝากกันแหละพี่น้องเนาะบรรยากาศแบบนี้แบบพื้นที่แบบมันเย็นๆเนี่ยนะมาเทียนเขาก็เลยบเพคอยว่าจะให้เข่าบรรยากาศคักรียิต้องไปปั้นเข่าห้อยเกลือมาจจีไฟนี่เลยโดยนี่นะหรือว่ามัน พี่น้องเอ้ยมีมันมามามามโมกเนาะมาโมกมันต้นเนาะมาจมงเนาะน่แล้วก็แล้วก็นั่งเว้าเรื่องอดีตบันโดยคักปัญญาพี่น้องเอ้ยนี่ครูเฒ่าเรากว่าพี่น้องเอ้ยเนาะยามเข่ากับบรรยากาศอันนี้เลยก็ะชิบขุดบ่บันนี่แม่นเอาชิปลูกยังแน่คิดว่าเอาเดี๋ยวถามก่อนแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยจ้าคิดว่าตามที่คาดหมายไว้อ่ะอ่ะอ่ะ แถวแคมแถวเจแบบนี่วัดสิลุกศิลปแตงเพราะได้ให่ผืนขึ้นตามห้าวหัวเออเอโดยห้ามกัดสีต่อห้าวขึ้นอีกเออเออเออบริมีเม้มีอย่างตีมีเลยบะเจียงเ้ากะระมัดระวังเอาบ่แม่นคันผัวไปเห็บเรียกหรือว,ว่าไปขายเครื่องอยู่นอกกะเมียอายุคันว่าเมียไปคายผัวอยู่โดยสบายดีเด้อทั้งนี้มาพี่ก็ได้กล้องโมหินเออเออมันอยู่ใกล้กันโอเคต้องเฝ้าแหละเพราะว่าท่านั้นไม่ได้ แต่ว่ายอมรับอยู่พี่นอ้อย่างเราเฮ็ดขั้วนี่แน่นอนนี่รอดมาไรเลยเนาะแม่โอ้ตแต่พอสั้นเลยเสียเอาบ่อายุอันนี้เนาะแม่เฮ็ดกันแบกกันยังแหละเพราะว่างัวเพื่อนกับป่อยอยู่ตลอดป่อ,อ,อยตลอดงัวแบ่เออเออเออเลยพินงไรได้แต่เบิใน่หมกโตหมกแตงใน่พักใน่หย,ย่าได้ไน่เต้ก,กนี่กาบ่าวจันเพิ่นซืบใหม่ส่องทงอ๋อเลยใน่พักกาดส่องทงอ่าอ่าลักเคือแน่มาคุงแน่เออเอ กะทั้งเฮากะมะคุงนาวสิวานเมียนเดินทุกเป็นสิบปู้ดคิดว่า<ห>จะได้ยังบันิเจ้าขาดยังสี่ไปเบื้งหัวพักบัวแต่กะหอมป้อมกาซ้อมไปนี่แหละสีส่ใจตัวมกแตียงมะเต้านี่พอ่อล้วบ่หรือวั<ๆ>นละมะเตงนี่บาจันเอามาหายกะเป็นมกแตงยุ่นน้อยแล้วเฮาว่าสิไปตลาดเดินไปเบื้งรุ่นใหญ่แบบคล้าย,ายๆแบบมกแตงอัน บันหน้าเขาปลูกนะบัวเตียงแม่นแม่นแม่นแม่มแตงขาวอ่าเพราะว่าแทงได้บัวผัดด้วยนั่นถุงหนึ่งแปดพันฮะแปดพันดวงหนึ่งถุง 11, มึงแปดพันแม่นไมาะมันมีจักเม็ดบันไงก,กระบันสิบไปเม็ดเพราะว่าบาวเตียงเคยปลูกแต่เก่านี่ซื้อเป็นกระปองนะกระปองหนึ่งบาโตอ่าชีหาลอยผมแต่สื่อเป็นถุงกัจจี้น่ะถุงหนึ่งสามพันเคยปลูกปีกายนี่ถุงสามพัน ได้มากวันนี้ไปทาตัวเมักแดงขาวน่อยหรือเงาแดงขาวเงากะสิประมาณนิ้วปลายแต่หมาึ้นกพราะมันขาวมีสองแบบเลยตัวตัวตัวน่อยแล้วก็ตัวใหญ่เลยถ้าตัวใหญ่น่ะแต่หมาควใหญ่ก็สิประมาณกว่านี้แม่บางอื่นประมาณกต้นเกือบซอกผู้ใดแม่ตัวนั้นน่อยากแพงถ้าตัวอนาเนี่น้อยป้อมๆนะบ่ค่อยแพงก็ได้แม่ลุ่นน่อยซับกันปลเทียงโดยมืออื่นมาสิไปเบิ่งว่ะอืม บอกค่ะว่าถ้าว่าท่านได้ได้บาเตียงกระจกซอยยูพี่น้องกระจกเ,เดี๋ยวจะชื้อมา่ห้เอนะดะ <c oughs> บาเตียงแต่สีสดแบ่ได้เป็นยัง<ด>บาเตียงคอยคอยหู่จักห้านบรรยูหมกเ<ด>คยเอายูเพราะว่าเฮากะปองปองปองหนึ่งจะคิดว่าฉิปลูกเบิดบ่กระเฮากะบเบิดเฮากะปลูกไล่เถื่อถ้าเบิด์ตซ้ำนี่แล้วเฮากะเลิกเพราะว่าบางเนี่ยในระยะที่เคยปลูกมามันเป็เนได้แค่สองซ้ำแม่แม่เลยซ้ำที่สามาว่าท่าจะให้ ทำใจให้ดกดีนะมักแตงมักแตงน้อยเนาะดยเป็นดกเป็นอะไรมะเตงใหญ่นี่เป็นบลายแม่แต่หมากมันใหยโดยจะได้ยางเชียยางแต่หมากน้อยนี่ก็ปั๊มด้วยแหละพี่น้องเลยแมนไม่จีงง่ายหนึ่งแกขันหน้ามะฮะได้กะโอเคมาเตียงเนาะมักแตงเพราะมันเพราะเพื่อนใหญ่และเพื่อนซีไซน้ำเลี้ยงหมาเพื่อนลายแมนแมนนะใช่น้ำประหอดคมแม่นคมขาดพี่น้องเลย มะเตียงกับพ่อฮู้อยู่เพราะว่าเคยปลูกมะเตียงมูมาก่อนโดยพี่น้องเลยขวเกากับมาลองอยู่ในสองปีเคยปลูกขายอยู่ในสองปีแก่หักกระยาขายนี่แหละคอยกันเลยโดยช่องซามสี่ปีก่อนยังปลูกมูขายอยู่โดยอ่าพี่น้องเลยแบบงอ่ะสิลักษนอนมะเตียงดูอ่านอนนอนอยู่เทียงหน้าพูดอ่าพี่น้องเลยจูดตัวนี้แล้วกะสิพ่อแหละขำเลยบะเตียงเลยอันนี้ก็แม่นบ่เนี่แม่นสิเอามาจูดจูดเห็ดให้มันงามนี่บ่แม่น ตะกี้เข้ากับว่าสีเซียบัดมาสังเกตเบืงดินแล้วก็คือมันสีเบ็ดเห็เดแบบบ่บมีพุ่นแล้วเขาก็เลยอยากจูดเอาไปเลยพุ่นพูยนี่ด้มีบ่ดอกนี่ก็ได้บมีด้มี้ยเดือนนี้เขากันก้าว่าสิปลูกแล้วกันสิไปเบิ่งอันขี้แบ่น้ำพ่นโดยธรรมชาติามาแมน่นว่ากับเจ้าของเึ้่แล้วเผิ่อเอาไปเอาลวดอยากได้เทไรไปเอาลวดโอ้องาง้งาแกะ พอไว้วจูดแล้วมันยังได้สิบเอาขี่แบ่มาห้องพื้นเพื่อนอ่าโดยโอ้เข่าทาอยู่ด้ต่เนาะน้องเนาะอ่าขี่แบ่นี่ก็อ่าเป็นพุ่นชนิดหนึ่งแมอ่อาพุ่นอคอกใส้ก็โอเคโดยนี่อินซีเอาเนะบ๊ผัดเนาะโดยเฮ้ยไปหามาันดูหาแบบขั้นห้าไส้กะมีแต่ห้าสีไส้แบบย่าขาเสื้อ เรกว่าขาแม่ขายังเพิ่นเะยอยเพิ่นเกิดแม่หรือว่าแมงไหมมากินโดยโดยเพี่น้องเลยแต่ว่าเจ้าเคยปลูกแล้วบาแถวๆนี้อยู่หนี่ยั่งเคยปลูกอยู่เพื่อนหล้างนั่นแมงไหมลายบ่แมงไหมลายบ่มนแมงไหมลายตัวนี้แหละสาคัญแมงตัวเหลืองเรืองมงเมงตัาทองเมนเพื่อนเองเลยเขาใส่แต่อันนั้นแหละยาขาวโดยเพราะว่า ในการปลูกพางนี้สิ่งสําคัญที่สุดก็คือพวกนี่แหละพวกเมงไหมตอนมันจะกัดยอดมันตอนน้นอยแม่นอันตรายเรื่องไรไงถ้ากิมันกระวิดจุ๊บข้าวปลูกอยู่ในการ<ม>ดูแลได้กะเพื่<ม>อนจะสําสเร็จให้เฮาได้แม่แม,ม่ต้องดูแลพิธีพิธันนี่ได้พี่น้องแม่นคือขั้วลูกนี่ปกติปลูกโมงแต่เฮาสิปลูกแบบป้าดินกะแม่ตื่นมาในกระบุงเง่งเพื่อนอยู่หันและลำเพื่อนอยู่หันและแห่งดีเพื่อนขึ้นประมาณคืบ แบบเพิ่ปรุงใบซ่อนนะหลอดตลอดแม่นแม่นแม่นทำโบง่ายพี่น้องเลยแต่ว่ากวงเติบไป้นนี่เนาะโดยแตเอาว่าสีใจแบบทางก้างนี่เป็นพักเป็นมะเขือบอาจันทร์สื้อมาห้กะสิปูกพอได้เก็บงามห้ามวมีแบบขาดคืนพอไดเก้ใครแน่นอะพอไดเนียนพอไดยางน้านี่คิดว่าชีสเป๊ปไดก่อนี่เจ้าน้าี่ค่ะ ยูเซลล์แม่แล้วก็มาถอกใส่กระถางเขียวอยู่ในทังหนานั่นเอากระถางเข้ามาแล้วก็หดใส่บัวหดเอาโตอย่างมาตโนงพูดได้เนาะแม่นมาตโนงปัสโตพี่นางงี้เนาะเพื่อชีนั่นตอนยังน้อยยังใครยุบบัดใหญ่พึ้นแล้วแม่นบัดใหญ่บัดใหญ่ยังซุ่มซุกกระมือหนึ่งกะสองล้อสามล่อกว่าตอนยังน้อยเนี่ยฮดหดแต่คับเศร้าก็ได้ พอครับแรงบรรยากาศชื้นลมแม่นเม่นต้นพื้นใหญ่นี่สองเวลาแม่นเสาแรงแม่นแต่ว่ามันยังน้อยนี่ใครยุบมันตอนเช้าตอนยังเพือนน้ำหมอกตกมันยังเพึ่นกระซื่นอยู่เพึ่นกระซิ่งได้พอได้อยู่เพราะว่าตอนเช้านี่กะเก้าโมงสิบโมงครักระหดก็ได้เพราะน้ำหมอกเป็นยังแห้งน้ำส่างยังใกล้ๆนี่ใครยุบเนาะโบนั่นบนน้ำบรนี่กอันนี้บ่บ่มีบ่ มีอยู่แักเต่โบกได้ผ่าเตียนวิดหนาวิดหนาเดือนหนึ่งเดือนสองไปกับโบมีโบยังหน่อยเพราะได้เพราะมันเท่าตอนนี้นะมันอยู่ใกล้เนาะเออเอาจะมว่าหิวมาดึงเอามาอยู่นี่ก็มีอยู่แต่ว่ามันกะโบเป็นตะไสคันหดพักกันเลยต้องช้าใหม่อีกเนาะแม่ต้องช้าใหม่เค้าใหม่ทางเมืองปีซีมา้ถเพื้นไอนนั่นกะเลือกเอาเทียงเลยเพราะว่านั่นแหละเฮายังหน่อยคือมีพื้นมีไผ่ เรามีได้มีอยังจุ่มน้องเอ๋อไข้ยืดเดีเย๋ยวนี้มันเอาแห้งขาเอาอีกเลยบวายนะฮะเจ้าก๋วยเตี๋ยวไร้ท่าหิวนักไร้กะบ่ได้คือว่าช่วงนั้นข่อยมากแต่เจ้าเป็นน้ำมะคลังบวคลายในเดมโบกะข้าวกะพยายามกินหวานกะไข้หวานยังนะหวานนิว่วดีนิ่วมข่ลังออดีนิ่วโดยเฉพาะเลยแมเศร้าไข้หรือเปล่าเด็ไข้เพราะเห็นเพื่นออกไปซองลูกแล้ว โอ้แล้วเขาก็เลยยามเจ็บเขาก็กินตะกี้น่ะอูงข้างเหนียวเขาหนิ่บ่แม่นเพิ่นออกน้ำเหนียวออกน้ำออกคอเถิดออกน้ำถอสูงไข้เริ่นโองเนาะแม่นยังดีอยู่ได้แต่มันบอกอันตรายอยู่ได้พี่น้องออกไปสองอันจะเขากินลงไปแบบรู้สึกว่าเพิ่นสีออกกะเพิ่นกะสีมะขาในปลายเขาบอกคอเถิแล้วให้ได้ไหมเขากะสีได้เอามือไงเบ่งสูบออกเลย ใหญ่เลยบอกขอโทษด,เด้เปล่าลดในมักะุเทนน้อยหนึ่งมโมเสยใหญ่คอนค่าได้เ<บ>ปล่าเนาะแม่นเพราะว่าเหาเฮากินหวานลงไปแหละหว,วานตัวไหนมันสีเหตุทำใหม้มันหยุบอ๋อม,มันมันกัดมันจ่อยลงทมันน้อยลงแม่น<อ>แล้วมันกระสีลดออกจากหลังเหาแล้วมันกระสีลงมาโอ้อ่าอ่าพี่้องเลยตะกี้เนี่ยมันเจ็บบ่ออาการเป็นอะไรเจ็บบ่อเตียงเจ็บเจ็บบ้อห่อนเจ็บแบบเสแสบอยู่ในกลางหลังเจ็บแบบ ทรมานที่สุดเลยแหละเจ็บอนี้บางที่กะบอกคกนถัวนั่งบนเตียงปวดเหนียวกังขื้นเขาสีได้ค้านออกมาย่างบรด้แม่นค้านออกมาจากบ่อนมาถ่ายเบาลุงกะล่างกะจนกุ้งกุ้งลุงเจ็บเจ็บมันดีอะไรหรอโดยสาเหตุนี่เป็นเพราะยังเจ้าวะกะริ้วบ้านน้ำในบ่น้ำในข้ากินบกะ ซื้อได้ประเดี๋ยวมันมก็กินน้ำอันไม่อยู่เนาะเป็นน้กระซือ,อกิน้องเลยน้ั่นน่ะก็ซื้อกินโดยนั่นน่ะเขากินน้ำสั่งน้ำอย่างกรบโบเม็ดเนาะแม่มนเขาก็ซื้อปลาลูมากินเขากะบูหัวใช่เห็ดปิ้งปิ้งอย่างแต่ที่เขากะบูหูอกว่าเกิดแบบหนีบมาใคลังเผือ่อไปเห็ดเวียกเลยรู้สึกว่ามันหนักมันเจ็บเห็ดเวียกได้สามเดือนนี่แหละมันเจ็บมันก็คอยมาบ่ คอยคอยคอยเจ็บมันเลยเนาะเพราะว่าเ้าก็อาจสิเป็นแต่โดนบนเตียงเยลูกมันรู้สึกว่ามันแบบไปเห็ดเวงกนี่ยมันเจ็บเจ็บอ่าอ่าอเจ็บกะแบบเฮาอยู่บ่ได้อ่าอก็เลยว่าได้หอดสามเดือนแล้วกะเงินค้ำกะเบิกไปน้ากินไปน้ามนแหละมาให้ลูกเมียก็เลยเหลือเงินสี่หาแสนก็เลยมามากเพื่อนแหละพออาการแบบมันเจ็บเจ็บแห้งอนไี ลูกกระจนคานไปเ็เลยเออบ,บอกคบเมียว่าเฮ้ยว่ะคอยเจ็บหลังว่าบุหวัวเป็นยังเจ็บแบบมันเจ็บออกห้อนว่ะมันเจ็บเบิดกลางหลังนี่นะบอกอันนี้มันออกห้อนแบบค้ายๆกับสีเงยเบ่ได้คือเอวสีรุด,ด,ดเร็บทั้งอันแม่น้องมูเพินผ้า,าใส่เสล่งไปกูอัดเนาะเจ็บแต่ตื่นมาเศร้ามาบื้นไปต่อยมากระทัน ดยไปต่อยมากระท่านอยู่ป่าเงยต่อยมากระท่านบ่ได้ม,มันเห็นนั่นนี่แหละเบาเตียงเขาสิงเงยขึ้นมันเงยบ่ไดห้หายหายอยู่ป่าขังมง่วงจงหูจงหูว่าเป็นนักแม่นหายอยู่ป่าขังม่วงแหละค่ะบ่ได้มากระท่านและค่ะบื้งนะโอ้ย,ายมาเลยน้องมอดใต้ตะกวดเบิ้งว่ะไปกวดเบิงบึงแล้วฝึงก็เลยว่าว่าจังหูแม่นเพิ่นว่าเจ้านังมันเกี่ยวแก่ครับมาไข่ล้างว่ะ แต่ยังท่านได้ว่านี่อบ่แม่ไม่เกี่ยก่ก็มาไครล้างว่ะก็เลยถามเก็นแบบยาคู่ด้วยเฉพาะเิ่นว่าเจ้าเป็นอยู่ไครล้างเหตุเรียกนักบ่ได้ถ้าเหตุเรียกนักแต่อาการเจ้ามันสีแบบสภาพแบบลุกบ่ได้ไปบ่ได้มันจะเจ็บหนุนหน่วแบบไม่บ่เตียงก็เป็นพี่น้องเลยเกี่ยวกับมขันคลังวดือนไตอะไรเกี่ยวกับไตแม่มันก็เลยเอ็ดเรียงนักบอได้บั็นีกทางเข้าไปเลยแบบบ่เหตุทางไหจังหายได้ คราบผเคยเปินเนาะเพื่อนว่าในวิธีเดียวกับคือผ่าตัดส่วนใหญ่ชนรายขมมอด้านพันธุ์ปน,นั้นมอห้องหวานนะพี่จะเนแนนํำให้ผ่าตัดเพื่อนมีนจะผ่าผ่าตัดแต่ทางเฮากะโบ,บมีเนล่ลวกะผ่าตัดแ้วกะบันสิทธิ์เวียกนักบบได้เน่ก็เลยแบบบบอยากผ่าเพราะมันต้องใช้ฟักพื้นแม่นอีกเขาก็ต้องหาเงินหา,หา,หาค้ำเลี่ยงครอบครัวเนาะแมนแล้วก็เลยแบบหายพื้นชัดยากินหาเพื้นซักยาให้เล็บเข็มหนึ่ง เลยมาถามพื่นค่าักยมสักยาครับค่ากินนะ่ะมันลายใส่ลายเดี๋ยวเอาก็เลยบอกเอายากินนะ่ะเขามาเสียแต่ค่าสักครับค่าเป็นกวดแค่สี่เซนป,ปายก็เลยออกมาหาหวานหายากิน,นหวานนี่น<า>ได้มาจะใช้หวานนี่ก็คือทำอิฐทำบ่อ,อมันก,กามาจากบา้านทำแห้งพูดแหละทางบ้านน้ำผูกอะไรยินหลายคนว่าว่าานเจ้านี่นะดีคนกินเห็นนํำไปด้วย ในการปบูชุมบูชานะเผื่อมากินก็รู้สึกว่ามันถือกับสภาพเฮาถือกับลูกที่เฮาเป็นในก็เลยได้ปลูกสะสมไว้ปลูกไว้พร้ออนี้แม่ก้นมาเมื่อนี่โอเคโอเคเพราะว่าปลูกปลูกไว้เพราะว่าเจ็บยันได้กับเฮาต้มกินมันก็หายแต่เฮากินเป็นประจำก็อาจพิ่นซิล่างออกได้เบ่เตียงเลยตอนนี้ก็บเบาจันเป็นแบบเจ้านี้แม่นบ่จันก็เห็นมาเอาน้ำเมือนเอาน้ำแล้ว่ย ก่อนว่าเอาไปกินลองเบิงบอกกันเอ้ยกัโดยซยบอกพากินอ่ะออกแล้วสองลูกว่ะออกไปสองลูกกัน้วยเอาตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้เนาะโดยโอเคแต่ว่าคณะเวทนักจิตให้บะเตียงเมื่อไปเกี่ยวเข่าหน้าบาเสียงอ่ะนิวบาได้โอ้ผัวห้าใส้ครับเนี่ยมันแหละทุ่มก็เลยบอกบาเสียงว่าบาเสียงเอ้ยว่ะคอนอนกว่าเนิ้วว่าบาไว ขันเฮาเวลานอนเฮาเจ็บอย่างเี้เฮาสิได้เอานี่บ่เตียงบอกกระโดดเนี่ยตัวนี้เฮาสิเด็กขึ้นได้มีห้องไว้แม่นออืๆเพราะว่าให้มันทับแต่สิ่ไข้แน่บบดแม่นไดแต่ไข้แน่หรือว่าแนวแข็งๆหรือว่าเป็นหมอนเป็นหยังก็ได้เฮ็ดเนี่ยนู่นตัวนี้ขึ้นได้โดยโดยโอ้ยทรมานเนาะพี่น้องเนาะแม่นยี่นี้กะเครื่องบ่กกะเครื่องกะเครื่องอยู่ห่เฮาพอไปได้โดยโดยโดยโอเคป้าฉันไปพักไปพอนะอัน เดี๋ยวคอยกัจะไปเอาอันนี้อันมาเอาเนี่ยกินพี่น้องกับปลาเผาคือกันทั้งแหละด้วย่าของเพื่อนตัวนึงบ่โดยบอดีแล้วเอาชู้กันกินเนี่ยอิ่มๆรถพี่น้องหลายคู่หลายคนเพื่อลูกเพื่อเจ้าใส่เลยอ่ะบ๊ะพัดกระต้มขนมกับปลาเผาและไปชู้ลูกเพื่อเต้ากินโดยข้าวหมกกระเฉดได้หมดเลยด้วยโดยผมมีอย่างมาฝากโดยพอได้นั่นมิจต่าอันในหมกตโตหมกเตีงนี่ จะใช้คอยชื่อมาให้บ่โด้วยครั้นนั้นนะครับคั้นนั้นนะคอยชื่อไฮด้วยก็ได้พี่น้องเนียเอาจะหมักแบบใหญ่บ่หรือว่าแบบน้อยก็เอาแบบใหญ่เอาแบบใหญ่เต้นเขาใหญ่อยากได้มักใหญ่เป็นบ่โดยโอเคพี่น้องเนี่ยเนาะในกายที่สอกเบิ่งให้พ่อหงอยู่พี่น้องเนี่ยโดยวฉพไปเบิ่งหานมีอยู่คนไทยเป็นมาขายเลยด้วยพวกเกีลือกเกษตรนะเป็นมีเบสหรือหันเป็นโดยเฉพาเบิ่งมาให้ พี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่เขได้ให้เล่าอย่างหน่อยก็เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะมาพัดเนาะรุ่นเจือในครอบในครัวด้วยพี่น้องเลยก็ถึงบอกว่าได้คําได้ขายเพราะได้อยู่ได้กินได้ต่ำก็โอเคพี่น้องพอบริสุทธิ์เขาไงไปซะไปพักไปพอนินข้าวกินน้ำซะมาพัดโดยโดยโดยให้ห่างมีให้ลำรวยมือหนาเลยหมดเลยโดยโดยเดี๋ยวโดย อยู่ในการขายการขา,ข,าขายหน้าที่การงานกรอให้เจริญเมื่อหนาเด้อบะเตียงด้วยโดยสาธุไปพี่น้องเลยเดี๋ยวบื่อเจอกันไหมเนาะโดยอขอไม่เน่บประภัดจนค่ำจนมืดแล้วค่ะโดย,โดยสบายดีสบายด,ด,ยายดีท่านได้พ่อนหน้าพ่อนในท่า,านได้เหรอเองค่ะได้มากระชิบเขาอ่าโอเคโอเคประภัดโดยโดยพี่น้องเลยไปบะเตียงกระชิขอตัวกับกวอนบันี้พี่น้องเลยต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องบัดสุขสุขคนที่เข้ามาติดตาม รับชมคลิปจนจบแล้วก็บบวชทำโฆษณาเนาะเมื่อนี้ก็มาหาทั้งน้องมวยไม่น้องมวยแล้วก็ทั้งบ่าวพัดพี่น้องเลยจนคำจนมืดใครจะขอตัวกรับก่อนบ้านนี้ขอบ,บุญขอบคุณไดลายพี่น้องเลยเบืนกับชีซื้อในมะเตงเ,เต้า,าใหม่แล้วพอได้อยู่ได้กินเป็นองยงนี้เนาะอ่ะสำหรับเมื่อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดจุกุจุกคนดีดีมีแห้งพี่น้องเลย